เอาวะไอ้คิวเอาวะ
เอาดิเอาดิ
ว่ามันเห็นกูวะ
มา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 เออเออ
เอาเดี๋ยว คิวแล้วสวยคุณมา
ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ อ๋อ
อืม โอ้โห
ชิว
ที่สะแพนอ่ะ โอ้โหทุกอย่างมันอยู่ในคำชะโนดอ่ะทุกอย่างมันอยู่ในคำชะโนดจริง
มาไอ้เหลยมาไอ้เหลยมา
ๆได้อยู่แล้วเดี๋ยวของ
เดี๋ยวมันจะได้กูเดี๋ยวมันจะได้กูมาดิ
ไก่อะ
มามามา
เอาดิเอาดิให้มันได้ดิให้มันได้ดิให้มันได้ดิมีทุกอย่างนะ
เข้านะ โอ้
มอบ ทุกอย่างมันอยู่ในคำชะโนดอ่ะ
<laughs> เชี่ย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 เอาแล้วแฟดลงไปข้างล่างทำไม อะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ย อะไรวะเฮียเนี่ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เฮียมันคือมันจะหนีรอดอยู่แล้วเว้ยแต่ว่ามันล้มได้มันก็เลยอันติแล้วก็น่ะตามนั้นอะเฮียไปหวัน อู้ ไอบอลมาไอบอลเวนมันอยากได้รถเวนอยากได้รถ มาดิ เชื่อกูเดี๋ยวมันต้องเอารถ
มึงต้องปวดใจ
นี่ไงกูบอกแล้ว กูบอกแล้ว
บัดนี้
<laughs> ใครๆก็อยากได้รถ
มือกระชากวิญญาณ
เอ้ยพระเอกมาแล้ว
ดีซีไม่ไหนวะ
อ้าวลงมาทำไม ไม่มีฮิวนะ
เฮ้ย เอ้ย มานี้แล้วโดนนี้ มานี้แล้วโดนนี้
โดดหนีอะไรเขามีแต่โดดเข้าทั้งนั้นเลย
เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องมาคิว
แป๊บนึง
ตาย
เฮล ตายแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่ามีต่ออย่ามี
นิ่งนอนใจนิ่งนอนใจ
อย่ามีต่ออย่ามีภาคสองไว้เฮีย วิ่งมาจ้าแต่เกมเนี้ยกูบอกเลย
กลับบ้านละ กูต้องไปช่วยปะเนี่ย เฮ้ยกูต้องไปช่วยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมั้ง
ก็ ตูม What?
กูได้ไงวะ เอองงงง
ทำไมไม่โดนอ่ะ ก็โดนนี่
I forget what started the fighting.
ตายไปมึงไงเหี้ย เฮ้ย ตูม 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 ตูมเหยียบเห็ดเหยียบเห็ดให้มันเหยียบเห็ดตูม เหยียบเห็ดเหยียบเห็ดอีกเหยียบเห็ดอีกตูมนึง <laughs> เชี่ยทีโม่แม่งก๊อดว่ะ เคนเดนไม่มีอันติ
คุณ ไปเรียก
เฮ้ย
ไอ้เน็ตมาไหมเลม่ากลับมาแล้ววะ
<laughs> โอเค
อะไรวะ
ไปแล้วสามแฟ มีกดแฟดพร้อมด้วยนะไอ้สัส
ขิง
ฮะ
แปดอีกแล้วเหรอ
เอาเปล่าเอาเปล่า
มันเป็นสไตล์ว่ะ
เอาเปล่าเอาเปล่าแฟดพร้อมกันเปล่า
เฮ้ย
เออเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอาเหรอ เฮ้ยหนึ่งสองสาม ไอ้สัตว์
ยาฮู
อย่างโยนไอ้เหี้ย
Minions have spawned.